มาต่อกันที่ EP ที่ 5 หลังจากที่พระเอกเห็นว่าซูอาอยู่กับชีอู เขาก็เลือกที่จะลดปืนลง และในระหว่างนั้นชีอูก็โทรมาหาพระเอก พระเอกถามว่าทำไมซูอาถึงไปอยู่กับเขาได้ ชีอูตอบปั่นประสาทกลับไป เรื่องนั้นผมไม่รู้หรอก แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้เธออยู่กับผม ผมว่าเธอคงต้องพักผ่อนสักหน่อย คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ผมจะดูแลเธออย่างดี พระเอกพูดเสียงสั่นว่า ถ้าแกแตะต้องลูกสาวฉัน ฉันจะฆ่าแกซะ ชีอูได้ยินแบบนั้นก็ขำ ผมว่าจะสอนศิลปะให้เธอเพิ่มเติมสักหน่อย สอนเสร็จเมื่อไหร่ผมจะติดต่อไปละกัน พูดจบก็ขับรถออกไป พระเอกที่กลัวว่าซูอาจะตกอยู่ในอันตราย เลยขโมยรถส่งอาหารที่จอดอยู่ข้างๆ ขี่ตามชีอูไป ทางด้านของซูอาด้วยความที่เป็นเด็ก เธอถามชีอูไปอย่างใสซื่อว่า อีกไม่นานพ่อจะมารับเธอใช่ไหม ชีอูต่อว่าเธอ เมื่อกี้เธอก็เห็นว่าฉันคุยกับพ่อเธอแล้ว ฉันบอกเขาว่าจะสอนศิลปะเพิ่มเติมให้เธอ คงต้องใช้เวลาสอนสักพัก ซูอาก็ตอบตกลงและไม่ได้เอะใจอะไร ในขณะเดียวกันพระเอกก็ขี่รถตามมาติดๆ ชีอูพยายามขับรถหนีพระเอก จนกระทั่งรถของชีอูมาติดอยู่ที่ไฟแดง พระเอกได้โอกาสเลยจอดรถและวิ่งตรงมาที่รถของชีอู ชีอูเห็นแบบนั้นก็ขับรถฝ่าไฟแดงออกไปอย่างรวดเร็ว ซูอากรีดออกมาด้วยความตกใจก่อนจะหันไปบอกชีอูว่าให้ขับช้าลงกว่านี้ เพราะข้างหน้าเป็นเขตชุมชน แต่คำพูดของเธอก็ไม่ได้ทำให้เขาสะทกสะท้านแม้แต่นิดเดียว เขายังคงเพิ่มความเร็วอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้พระเอกตามทัน ทางด้านของพระเอกเขายังคงขี่รถไล่ตามชีอู จนกระทั่งมาถึงเขตชุมชน ซึ่งมีคนผ่านไปมาจำนวนมาก พระเอกที่ขี่รถมาด้วยความเร็วสูง พอเห็นคนกำลังข้ามถนนก็ตกใจ จนรถล้มเสียหลักไป ทางด้านของแทจิน เขาสั่งให้ผอ.จูไปสืบหาตัวฆาตกรต่อเนื่องมาเพิ่มเติม พอหามาได้แล้วเขาก็ส่งรูปให้แทจินดู พอแทจินเห็นหน้าฆาตกรต่อเนื่องในรูป เขาก็จำได้ในทันที ว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่เขาเจอในลิฟต์ตอนเกิดเหตุฆาตกรรมห้อง 1506 ที่ปารีสวิลล์ อีกทั้งแทจินยังจำได้ว่าผู้ชายคนนี้พูดกับพระเอกว่าเคยอาศัยอยู่ย่านจองอัมซึ่งเป็นย่านที่สาวผมยาวห้อง 0904 อาศัยอยู่ และผู้หญิงคนนี้ก็คือเหยื่อที่แทจินต้องตามไปเก็บ แต่ตอนนั้นชีอูดันลงมือตัดหน้าเขาซะก่อน เมื่อแทจินรู้แล้วว่าฆาตกรต่อเนื่องที่เขาตามหาอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เขาคิด เขาก็ไม่รอช้าตรงไปที่ห้องของชีอูที่ปารีสวิลทันที แทจินเจาะรหัสประตูเข้าไปข้างในอย่างง่ายดาย และในจังหวะที่เขาเดินดูรอบๆห้อง ก็ไปเจอกับห้องห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องเก็บผลงานศิลปะของชีอู ด้วยความสงสัยแทจินหยิบผลงานเหล่านั้นขึ้นมาดู และเขาก็ได้รู้ความจริงบางอย่างที่ว่า ผลงานแต่ละชิ้นเป็นรูปวาดอวัยวะต่างๆของเหยื่อที่ชีอูลงมือฆ่า ซึ่งในภาพได้ระบุวันเวลาที่ฆ่าและชื่อของเหยื่อไว้ด้วย แทจินเห็นแบบนั้นก็หัวเราะออกมาด้วยความสะใจ เขาไม่คิดว่าที่ชีอูลงมือฆ่าเหยื่อ เพื่อแค่จะเอาอวัยวะของเหยื่อมาสร้างเป็นผลงานศิลปะแค่นั้น ไอ้นี่มันบ้าไปแล้ว หาทำไปได้ จากนั้นแทจินก็เดินดูรอบๆห้องอีกครั้ง ก่อนจะไปสะดุดตากับกระดานวาดรูปแผ่นหนึ่ง เขาหยิบกระดานแผ่นนั้นขึ้นมาดู ก่อนจะเหลือบไปเห็นวันเวลาระบุไว้ข้างล่างทำให้รู้ว่าอีกไม่นานกระดานแผ่นนี้กำลังจะถูกวาดรูปขึ้น และใครกันที่จะเป็นคนโชคร้ายคนต่อไป แทจินยืนนึกอยู่สักพักก่อนจะเหลือบไปเห็นรูปหญิงสาวคนหนึ่งบริเวณหัวมุมกระดาน พอเขาเห็นรูปหญิงสาวผู้โชคร้ายคนต่อไป ก็ถึงกับหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง เพราะหญิงสาวคนนั้นคือซูอานั่นเอง ตัดมาที่ชีอู เขาพาซูอามาซ่อนไว้ที่อพาร์ตเมนต์เก่า ซูอาเดินเข้ามาในห้องด้วยความหวาดกลัว สภาพห้องที่ดูทรุดโทรมเหมือนถูกปิดตายมานานทำให้เธอเริ่มตัวสั่น แต่ยังดีที่เธอยังมีสติมากพอ เธอบอกชีอูอย่างใจเย็นว่า ครูคะ หนูอยากกลับบ้านแล้ว ชีอูสวนกลับไปว่า เธอเป็นอะไรนักหนา ฉันแค่จะสอนศิลปะเพิ่มเติมให้เธอ พูดจบก็พาซูอาเข้าไปในห้องสอนศิลปะสุดสยอง ซูอาเริ่มสัมผัสได้ว่าชีอูไม่ใช่ครูที่แสนดีอย่างที่เธอคิด และจู่ๆเหตุการณ์ในอดีตก็แวบเข้ามาในหัวเธอ เสียงของชีอูที่เคยถามเธอว่า รู้ไหมเฉดสีไหนที่ดีที่สุดในการระบายริมฝีปากมนุษย์ พูดจบเขาก็กัดปากของตัวเองก่อนจะเอาเลือดที่ปากมาระบายลงบนรูปวาด พอเธอนึกถึงเหตุการณ์นี้แล้วก็เริ่มสติแตกอีกครั้ง ชีอูยิ้มให้ซูอาอย่างเลือดเย็น ก่อนจะหันหลังไปเตรียมอุปกรณ์สอนศิลปะให้กับเธอ ไม่ว่าจะเป็นเลื่อยหรือว่ามีด ซูอาที่บังเอิญหันไปเจอพอดีทำเอาเธอหันกลับมาตั้งหลักแทบไม่ทัน ในความโชคร้ายเหมือนจะมีความเกือบโชคดีอยู่ จังหวะที่ชีอูกำลังเตรียมอุปกรณ์เหล่านั้น ก็มีข้อความวิดีโอส่งเข้ามา พอเขาเปิดดูก็พบว่ามีคนแอบเข้าไปในบ้านของเขาที่ปารีสวิลล์เขาเลยบอกกับซูอาว่า ฉันมีธุระต้องไปจัดการ เธอรออยู่ที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวฉันกลับมา สิ้นสุดประโยคนี้ซูอาตรัสรู้ได้ในทันที ว่าตอนนี้ตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย พอชีอูออกไปแล้ว เธอก็พยายามหาทางหนี เธอวิ่งไปที่ประตูก่อนจะร้องขอความช่วยเหลือ ในจังหวะนั้นชีอูเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับบอกเธอว่า ถ้าเธอออกไปฉันจะฆ่าเธอซะ ทางด้านของพระเอกในขณะที่เขาวนรถดูบริเวณอพาร์ตเมนต์เก่า จังหวะนั้นเขาก็เหลือบไปเห็นชีอูขับรถสวนไป พระเอกเลยรีบตามชีอูไปทันที ตัดมาที่แทจิน เขาเดินมาดูกล้องวิดีโอที่ติดตรงหน้าประตู แล้วก็เห็นว่าชีอูกำลังเดินตรงมาที่ห้อง พอชีอูมาถึงเขาก็รีบเข้าไปสำรวจภายในห้องทันที แต่เขาก็ต้องผิดหวัง เพราะแทจินหนีออกไปแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยมาช้าไปนิดเดียวเอง ทางด้านของพระเอกเขาตามชีอูมาจนถึงปารีสวิลและในขณะที่เขามองหาชีอู เสียงข้อความก็ดังขึ้น เป็นข้อความที่ส่งมาจากชีอู ข้อความบอกว่ามาเจอผมบนดาดฟ้าที่ปารีสวิลภายใน 30 นาที พระเอกลังเลอยู่สักพักก่อนจะตัดสินใจขึ้นไปบนดาดฟ้าตามที่หนุ่มฆาตกรต่อเนื่องได้นัดไว้ ทางด้านของชีอูเขานึกขึ้นได้ว่าถ้าเขาจัดการพระเอกบนดาดฟ้า จะต้องมีคนมาเห็นตัวตนของเขาแน่ๆ เลยเปลี่ยนใจบอกให้พระเอกไปเจอที่ห้อง 1114 แทน พระเอกผู้ใสซื่อก็ไปตามนัดโดยไม่ได้เอะใจอะไร เขาเดินเข้าไปในห้องนั้นด้วยความใจเย็น แต่ก็ไม่ระมัดระวังมากพอ ชีอูที่ซ่อนตัวอยู่ในที่มืดก็ใช้จังหวะที่พระเอกหันหลัง เอาท่อนไม้ตีไปที่หัวของเขาจนสลบไป ทางด้านของนางเอก เธอมาที่โรงพยาบาลและถามเจ้าหน้าที่ตรงเคาน์เตอร์ว่า คนไข้ที่ชื่ออีโฮชอนที่มาจากสถานีตำรวจฮวาจินอยู่ที่ไหน เขาถูกนำตัวขึ้นรถพยาบาลมาเมื่อ 30 นาทีก่อนนี้เอง เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่มีคนไข้ชื่อนี้มาที่นี่ แล้วก็ไม่มีรถพยาบาลเข้ามาที่นี่เป็นชั่วโมงแล้ว พอเจ้าหน้าที่พูดจบก็มีคนไข้เคสฉุกเฉินเข้ามา เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินบอกหมอว่า ผู้ชายคนนี้หมดสติอยู่ในรถพยาบาลฉุกเฉิน ซึ่งถูกจอดทิ้งไว้ตรงที่เปลี่ยว พอนางเอกได้ยินแบบนั้นก็รีบเข้าไปดูทันที พอนางเอกเห็นหน้าคนไข้เธอก็ตกใจ เพราะเจ้าหน้าที่สืบสวนคนนี้คือคนที่ขึ้นรถพยาบาลฉุกเฉินไปกับพระเอก นางเอกนึกย้อนไปตอนที่เธอคุยกับพระเอกในห้องสอบสวน เธอนั่งลงและปิดสวิตช์เครื่องดักฟัง พร้อมกับถามพระเอกตรงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น อย่างน้อยคุณก็ควรบอกความจริงกับฉัน สรุปแล้วคุณได้ฆ่าดงกูหรือเปล่า พระเอกมองหน้าเธอก่อนจะปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ฆ่าดงกู นางเอกเลยถามต่อว่า แล้วคุณเกี่ยวข้องอะไรกับฆาตกรต่อเนื่อง เพราะขณะที่เจ้าหน้าที่ชูกำลังตามตัวฆาตกรนั่น คุณก็อยู่ที่นั่นด้วย คุณไปที่นั่นทำไม พระเอกเงียบไปสักพักก่อนจะบอก ผมจะอธิบายทุกอย่างให้คุณฟังทีหลังนะ นางเอกรู้ได้ในทันทีว่าต้องเกิดเรื่องผิดพลาดกับพระเอกแน่ๆ เลยเตือนสติพระเอกไปว่า ถ้าคุณเดือดร้อน ฉันเป็นคนเดียวที่จะช่วยคุณได้ คุณก็รู้ใช่ไหม และฉันก็เชื่อว่าคุณไม่ได้ทำร้ายใคร ถ้าคุณบอกไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันนี่แหละจะเป็นคนไปสืบเอง ฉันจะรีบไปหาหลักฐานมาเพื่อพิสูจน์ว่าคุณบริสุทธิ์ รวมถึงเรื่องคนร้ายตัวจริงด้วย รอฉันหน่อยนะ พระเอกพยักหน้าพร้อมกับถามต่อว่า ถ้ามีใครมามอบตัวหรือจับตัวคนร้ายได้ ผมจะได้รับการปล่อยตัวทันทีใช่ไหม นางเอกก็ตอบว่าใช่ คุณไม่ต้องห่วง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะช่วยคุณเอง ได้โปรดเชื่อใจฉัน และภาพก็ตัดไปตอนที่คิมมินกีมามอบตัวกับตำรวจ และบอกว่าตัวเองเป็นคนฆ่าดงกู พอนางเอกนึกดูแล้ว เธอก็เลือกที่จะเชื่อเซนส์ของตัวเอง เธอคิดว่าการที่พระเอกและคิมมินกีเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมได้ ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน แต่จะเพราะสาเหตุอะไรต้องตามสืบอีกที ทางด้านของพระเอก เขาตื่นมาพร้อมกับเสื้อผ้าที่อยู่บนตัวเพียงไม่กี่ชิ้น ในขณะที่เขายังคงงุนงงกับเรื่องที่เกิดขึ้น เสียงฝีเท้าของใครบางคนก็ตรงมาที่เขาอย่างรวดเร็ว และคนคนนั้นก็คือชีอูนั่นเอง พระเอกต่อว่าไปด้วยความโมโห แกเอาลูกสาวของฉันไปไว้ที่ไหน ชีอูไม่สนใจเสียงของพระเอก เขาถามกลับไปว่า คุณเอาปืนมาจากไหน นักดับเพลิงอย่างคุณไม่น่ามีปืนส่วนตัวนะ แสดงว่ามีคนควบคุมคุณอยู่ อยากรู้จังว่าเป็นใคร พระเอกเองก็ไม่สนใจคำพูดของชีอูเช่นกัน เขาเอาแต่ถามว่าซูอาอยู่ที่ไหน ชีอูที่หมดความอดทนก็เอามีดเฉือนไปที่ขาของพระเอกเพื่อให้เขาสงบลง พระเอกร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาถามชีอูกลับไปว่า เป็นเพราะวันนั้นฉันเห็นหน้าแกใช่ไหม แกฆ่าฉันไม่สำเร็จ เลยมาลงที่ซูอาสินะ ฉันยอมตายดีกว่าให้ลูกสาวฉันตาย ฆ่าฉันให้จบๆไปซะ แล้วปล่อยลูกฉันไป ชีอูยิ้มแล้วบอกว่า คุณควรดีใจนะ ที่ผมไม่ฆ่าคุณ แต่เลือกฆ่าซูอาแทน คุณจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไง พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ด่ากราดใส่ชีอู แกมันบ้าไปแล้ว ฉันยอมตายดีกว่าให้ลูกสาวมาตาย คำตอบของพระเอกทำให้ชีอูรู้สึกรำคาญใจ ชีวิตคุณสำคัญกว่าแท้ๆ จะไปสนใจคนอื่นทำไม พระเอกสวนกลับไปทันทีว่า เธอไม่ใช่คนอื่น เธอคือคนในครอบครัวของฉัน และฉันก็ตายแทนครอบครัวได้เสมอ ชีอูได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับจุก เขานึกย้อนไปในอดีต สมัยที่ตัวเองยังเป็นเด็ก หลังจากที่พ่อแม่ของเขาเสีย เขาก็ถูกฝากเลี้ยงไว้กับพี่สาวคนโต พี่สาวผู้ซึ่งไม่เคยมอบความรักให้แก่เขาเลย อีกทั้งยังต่อว่าและทำร้ายจิตใจเขาด้วยคำพูดทุกๆวัน เมื่อเขาถูกกระทำมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้เลยกลายเป็นปมในใจของเขาตั้งแต่เด็ก ชีอูไม่เคยมีเพื่อน และไม่เคยได้ออกไปไหนเหมือนเด็กคนอื่นๆ สิ่งที่สามารถเยียวยาเขาได้ มีเพียงการวาดภาพระบายความรู้สึกลงไปในกระดาษเท่านั้น และดูเหมือนว่าการที่เขาอยู่กับงานศิลปะเหล่านี้จะทำให้เขารู้สึกดีขึ้น แต่แล้วเขาก็ต้องผิดหวังซ้ำซากอีกครั้ง เพราะพี่สาวไม่สนับสนุนให้เขาวาดภาพงานศิลปะบาบอนี่ เขาเอาแต่วาดรูปสยดสยองลงบนกระดาษ จนพี่สาวต้องพาไปพบจิตแพทย์ คุณหมอเตือนพี่สาวชีอูว่า นี่คือความเครียดสะสมในตัวเด็ก คุณต้องดูแลเขาด้วยความรักและความใส่ใจ ถ้าขืนปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ แต่พี่สาวชีอูก็ไม่สนใจ พอกลับไปถึงบ้าน เธอก็เข้าไปทำลายงานศิลปะของชีอูทั้งหมด ทำไมพ่อแม่ต้องทิ้งแกไว้กับฉันด้วย อย่าให้ฉันเห็นว่าแกวาดรูปบ้าๆพวกนั้นอีก คิดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะด้านศิลปะเหรอ แกมันก็แค่ตัวน่ารำคาญ ที่แกล้งทำตัวเป็นศิลปินก็แค่นั้น แกน่าจะตายๆไปซะ คำพูดประโยคสุดท้ายของพี่สาวทำให้ชีอูจดจำมาถึงตอนนี้ เขาได้ยินทีไรก็รู้สึกคับแค้นใจขึ้นมาทุกครั้ง ชีอูถามพระเอกว่า ถ้าครอบครัวสำคัญกับคุณจริงๆ งั้นคุณก็บอกมาว่าใครเป็นคนสั่งคุณให้มาฆ่าผม ไม่แน่ผมอาจจะปล่อยครอบครัวคุณไปก็ได้ พระเอกถามกลับไปว่า แกสัญญากับฉันได้ไหม ว่าถ้าฉันบอกไปแล้ว แกจะไว้ชีวิตลูกสาวฉัน ชีอูตอบว่าแน่นอนสิ พระเอกเลยถามกลับไปว่าเขาจะเชื่อใจได้ยังไง ชีอูเลยตอบกลับไปว่า ถ้าผมตั้งใจจะฆ่าซูอา ผมคงไม่รอถึงตอนนี้หรอก ผมไม่ฆ่าใครโดยไม่มีแผน ว่าแต่คุณเถอะคิดว่ามีทางเลือกอื่นหรอ บอกผมมาว่าคุณที่สั่งคุณเป็นใคร พระเอกได้แต่นิ่งเงียบ ชีอูเลยพูดขึ้นว่า ที่คุณบอกอยากช่วยซูอาคงพูดไปงั้นสินะ ถ้างั้นก็แล้วแต่ จังหวะที่ชีอูกำลังเดินออกไป พระเอกก็พูดสวนขึ้นมา ฉันรู้ว่าจะล่อเขาออกมาได้ยังไง ชีอูได้ยินแบบนั้นก็ยอมเชื่อใจพระเอก หลังจากนั้นไม่นานพระเอกก็ถูกปล่อยตัว พระเอกรีบติดต่อกลับไปหาแทจินทันทีไหนคุณสัญญากับผมว่าจะดูแลซูอาให้ดี แต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แทจินถามพระเอกว่าฆ่าฆาตกรต่อเนื่องได้ไหม พระเอกก็ไม่ตอบ นายฆ่ามันไม่สำเร็จสินะ พระเอกขอร้องให้แทจินไปช่วยซูอา เพราะมีแค่แทจินเท่านั้นที่จะช่วยเธอออกมาจากชีอูได้ แทจินตอบกลับไปว่า นี่คุณกำลังขอร้องผมที่เป็นคนลักพาตัวลูกสาวคุณเหรอ พระเอกสวนกลับไปว่าเขาหาทางออกไม่เจอแล้วจริงๆ มีแค่คุณที่จะช่วยซูอาจากไอ้บ้านนั้นได้ ผมขอร้องได้โปรดช่วยลูกสาวผมด้วย แทจินบอกพระเอกว่าถ้าจะให้ช่วยซูอาก็ต้องฆ่าฆาตกรต่อเนื่องให้ได้ พระเอกก็บอกว่าเขารู้ว่าฆาตกรอยู่ไหน เขายังมีโอกาสฆ่ามันได้ แทจินได้ยินแบบนั้นเลยยอมตกลงที่จะช่วยพระเอก ผมจะให้โอกาสคุณเป็นครั้งสุดท้าย คราวนี้อย่าทำมันพังอีก ถ้าคุณอยากให้ลูกสาวกลับมาอย่างปลอดภัย ตัดมาที่ซูอา เธอเดินดูรอบๆห้องและเห็นว่าตรงหน้าต่างมีแสงสว่างอยู่ เลยหยิบขาตั้งกระดานไปทุบกระจกหน้าต่างและหนีออกไป ตัดมาที่สถานีตำรวจนางเอกวิ่งเข้าไปถามคิมมินกีว่าทำไมเขาถึงมามอบตัวการสารภาพของคุณถูกจัดฉากไว้ใช่ไหมคิมมินกีนิ่งไปสักพักก่อนจะหันไปกระซิบบอกอะไรบางอย่างกับเธอพูดจบเขาก็ถูกส่งตัวไปยังเรือนจำหัวหน้าชุดสืบสวนวิ่งออกมาและสั่งให้ลูกน้องจับตัวนางเอกไปห้องสอบสวนตัดมาที่ชีอูพระเอกส่งข้อความมาบอกให้เขาขึ้นไปรอบนดาดฟ้าที่ปารีสวิลชีอูก็ไม่รอช้าตรงไปที่ปารีสวิลทันทีทางด้านของพระเอกเขาตัดสินใจเปิดโทรศัพท์ของเขาและฝากข้อความเสียงไปให้นางเอกตอนนี้ผมอาจจะยังบอกคุณทุกอย่างไม่ได้แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับผมฝากดูแลลูกแทนผมด้วยตัดมาที่ห้องสอบสวนหัวหน้าชุดสืบสวนถามนางเอกว่าคุยอะไรกับพระเอกตอนอยู่ในห้องนี้แล้วทำไมต้องปิดเสียงเครื่องดักฟังด้วยตอนนี้อีโฮชอนหายไปแล้วคุณเอาเขาไปซ่อนไว้ที่ไหนคุณช่วยเขาเพราะเห็นว่าเป็นคนในครอบครัวหรอหรือแท้จริงแล้วคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมดงกูด้วยนางเอกพยายามอธิบายว่าพระเอกถูกใช้เป็นเครื่องมือเรื่องนี้ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอนได้โปรดสอบปากคำคิมมินกีเพิ่มเติมเถอะต่อให้นางเอกพยายามอธิบายมากแค่ไหนหัวหน้าชุดสืบสวนก็ไม่ฟังเธอและในจังหวะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกคนก็เข้ามาบอกว่าตอนนี้พระเอกเปิดโทรศัพท์เลยทำให้หาตำแหน่งเขาเจอและตำแหน่งที่เขาอยู่ตอนนี้คือปารีสวิลหัวหน้าชุดสืบสวนได้ยินแบบนั้นก็สั่งให้ลูกทีมไปที่ปารีสวิลทันทีทางด้านของแทจินในขณะที่เขากำลังจะขึ้นไปที่ดาดฟ้าตามที่พระเอกบอกเจ้าหน้าที่พักพัสดีที่คอยเฝ้าดูพฤติกรรมของเขาก็เดินเข้ามาแล้วบอกว่าดูเหมือนนายกำลังทำเรื่องสำคัญอยู่นะพูดจบก็ยื่นรูปที่แทจินสวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินให้ดูคุณแต่งตัวแบบนี้ไปไหนมาเหรอผมควรสืบเรื่องนี้ต่อดีไหมนะแทจินถามพัสดีพักว่าอยากได้เงินเท่าไหร่พัสดีพักก็บอกว่า20 ล้านเพื่อแลกกับการทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแทจินคิดในใจว่าไอ้บ้านี่มันน่าเลือดจริงๆแต่เขาก็ตอบตกลงผมขอเวลา1 ชั่วโมงเดี๋ยวจะจัดการให้แต่พัสดีพักก็ไม่ยอมบอกว่าต้องได้เงินมัดจำตอนนี้แทจินที่กำลังหัวร้อนอยู่ก็บอกว่างั้นก็ welcome เชิญเข้ามาในห้องผมก่อนพัสดีพักเดินเข้าไปอย่างไม่ลังเลแต่น่าเสียดายที่เขาเข้าไปได้ไม่ถึง5 นาทีก็ต้องโดนแทจินฆ่าปิดปากหลังจากที่แทจินจัดการพัสดีพักเรียบร้อยแล้วเขาก็เดินชิวไปยังดาดฟ้าตัดมาที่พระเอกเขารวบรวมสติก่อนจะขึ้นมาบนดาดฟ้าแล้วก็พบว่าชีอูยืนรอเขาอยู่พระเอกเล็งปืนไปที่ชีอูพร้อมกับขู่ว่าทำไมอยากตายก็บอกมาว่าซูอาอยู่ที่ไหนชีอูยิ้มและถามกลับไปนี่หรอครับการตัดสินใจของคุณถ้าผมตายคุณจะไม่ได้เจอซูอาอีกนะจะไม่เป็นไรหรอพระเอกพูดเสียงสั่นว่าทำไมถึงทำกับครอบครัวเขาแบบนี้ทำไมต้องเป็นครอบครัวเขาด้วยชีอูก็บอกว่ามันน่าสนุกไงแต่มันจะสำคัญตรงไหนทุกอย่างเริ่มขึ้นเพราะวันนั้นคุณเห็นหน้าผมแต่ดันรอดมาได้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ระดมพลมาที่ปารีสวิลและตามหาตัวพระเอกทางด้านของแทจินระหว่างที่เขาเดินมาที่ดาดฟ้าก็ได้ยินเสียงปืนดังผ่านกล้องติดกระดุมและก็ได้เห็นว่าพระเอกกับชีอูกำลังต่อสู้กันและดูเหมือนว่าพระเอกจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบอีกตามเคยชีอูคว้ามีดออกมาพร้อมกับกระหน่ำแทงไปที่ท้องของพระเอกอย่างต่อเนื่องจากนั้นเขาก็มองไปที่กล้องตรงกระดุมอย่างมีความสุขเขาดึงกล้องออกมาและเหยียบกล้องพังจนไม่เหลือชิ้นดีแทจินที่ดูอยู่ก็หัวร้อนขึ้นมาทันทีเขาเดินไปหาชีอูบนดาดฟ้าอย่างใจเย็นชีอูถามปั่นประสาทเขาว่าทำไมถึงอยากฆ่าเขานักหนาแทจินตอบกลับแบบไม่สบอารมณ์ว่าแกจำผู้หญิงห้อง 904 ย่านจองอำได้ไหม ชีอูยิ้มและตอบกลับไปจำได้สิ อ๋อที่คุณโกรธผมเพราะผมไปฆ่าผู้หญิงคนนั้นเหรอ แทจินสวนกลับไปทันที แกคือจุดด่างพร้อยเดียวในประวัติการทำงานที่สมบูรณ์แบบของฉัน ถ้าวันนั้นแกไม่ปิดปากเหยื่อตัดหน้าฉัน ตำแหน่งหัวหน้าใหญ่ของวงการนักฆ่าก็จะเป็นของฉัน แต่แกกลับทำให้ฉันอับอาย เพราะต้องเข้าไปอยู่ในคุกแทนแก ชีอูตอบไปว่า อ๋อ ตอนนี้ออกมาจากคุกแล้วสินะ แต่เดี๋ยวก็ได้เข้าไปอีก เพราะฉันจะบอกตำรวจว่านายเป็นคนฆ่าอีโฮชอน ชีอูพูดยังไม่ทันจบ แทจินก็เข้ามาสวบเขาไม่ยั้ง แทจินเอาเท้าไปเหยียบที่หน้าของชีอูและบอกว่า ตลกมากไหม ยิ้มต่อไปสิ แล้วฉันจะเฉือนแก้มแกเอง จนตัวเองจะตายอยู่แล้ว ชีอูก็ยังยิ้มไม่หยุด เขาหัวเราะออกมาด้วยความสะใจ ครั้งนี้นายก็แพ้ฉันอีกแล้วนะ รอยยิ้มของชีอูทำเอาแทจินถึงกับหงุดหงิด เขาหยิบมีดออกมาเพื่อจะเฉือนหน้าของชีอู แต่ในจังหวะที่เขาง้างมือ ก็มีบุคคลปริศนาเอาท่อนไม้ทุบไปที่หลังของเขา จนล้มลงกับพื้น แทจินนึกในใจว่าทำงานในวงการนี้มาแทบครึ่งชีวิต ใครหน้าไหนกันที่มันกล้าเอาไม้มาทุบหลังฉัน พอแทจินหันไปมองหน้าบุคคลปริศนาก็ถึงกับแปลกใจ เพราะคนคนนั้นก็คือพระเอกนั่นเอง ก็จบไปแล้วสำหรับ EP ที่ 5 ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกเราได้ทำใน EP ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ